เดี๋ยวพูดคุยกับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสักนิดหนึ่งฮะว่าดีไม่ดียังไงอะไรที่มันควรปรับปรุงนะครับคุยกับคุณสมบัติขุนด่านซ้ายฮะผู้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐลายคอเข้ามาฮะเห็นหน้าจากตัวจริงสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่สมบัติถูกต้องนะฮะ
ครับผม
ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าจะถามสักนิดหนึ่งว่ามันมีข้อดียังไงและอะไรที่ต้องปรับปรุงอันนี้ไม่ต้องเชียร์นะเอาตามข้อเท็จจริงสำหรับคนที่ใช้เลยเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ถือว่าใช้ได้ครับก็มีบางครั้งก็ช่วยเหลือเราได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีครับ
ช่วงไหนที่เราเห็นว่ามันมันได้ประโยชน์กับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมากที่สุดฮะ
ก็ช่วงโควิดนะครับ
ช่วงโควิดใช้ยังไงพี่
อืมช่วงก็เราไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับก็อืมถ้าได้ตังค์มาก็เออซื้อของมาตุนไว้ครับก็ก็ยังยังใช้ได้ดีอยู่ครับไม่ว่าโควิดหรืออะไรยังไงแล้วก็พอได้ใช้มั่งครับ
อืม อืม อืม
สิ้นเดือนมา
ครับ
ครับผม
ช่วงนี้นอกจากใช้เงินแล้วตอนนี้ได้รับการช่วยเหลืออะไรยังไงฮะส่งเสริมด้านอาชีพเข้าถึงแหล่งเงินทุนอะไรยังไงบ้างไหมครับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ยังยังเลยครับยังไม่มีอะไรเลยครับ
สิ่งที่
อืม
พี่สมบัติได้จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนอกจากไปซื้อนู่นซื้อนี่เอาไปทำอะไรอีกไหมฮะ
ก็ไม่มีหรอกครับมันก็
คือส่วนใหญ่ใช้จ่าย
เออใช่ครับใช่ครับ
อืม
ซื้อของใช้จ่ายที่ครัวเรือนนี่แหละครับของจำเป็น
อืม ครับ
ครับผม
ใช้มากี่ปีแล้วฮะ
โอ้หลายปีแล้วนะครับ
ตั้งแต่ปีหกสิบรุ่นแรกถูกต้องไหมฮะ
ครับครับ
ใช้มาสี่ประมาณอ่ะโดยเฉลี่ยสี่ถึงห้าปีพี่มองว่าอะไรที่มันต้องต้องปรับเพิ่มให้กับคนที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกครับ
อืมในความคิดของผมนะผมอยากได้เท่ากันแล้วก็เออถ้าอยากได้เยอะกว่านี้แหละแต่เราต้องดู
อืม อืม
ให้ทางรัฐนั่นแหละดูก่อนว่าเงินเราจะพอกับประชาชนไหมก็อยากให้รัฐนั่นแหละครับเร่งให้ใช้เอ่อบัตรใหม่นี่แหละครับ
อ๋อไม่
คนคนเราจะได้ใช้ทั่วทั่วหน้ากัน
ครับคือคือคือเราอยากให้ได้เท่ากันทุกคน
ครับผม ใช่
ที่ผ่านมาของพี่ได้ยังไงฮะแบ่งสัดส่วนยังไงไหมครับ
ของผมได้สองร้อยครับ
อ๋อสองร้อยแต่ว่าช่วงโควิดนี่เห็นผลเลย
ครับ ก็ใช่ใช่ครับเห็นผลเลย
อืม
เออมาม่าไอ้ สบู่แฟบแป้งนี่แหละครับส่วนมาก
มีหลายคนกลัวเหมือนกันพอถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะโดนภาษีภาษีเพิ่มอะไรยังไงพี่กลัวไหมฮะ
โอ้ไม่หรอกครับไม่หรอกครับไม่ไม่คิดไปถึงป่านนั้นเลยไม่คิดครับ
อืม อืม ในฐานะคนที่ถือบัตรและก็ใช้บัตรอยากจะบอกยังไงเพิ่มเติมฮะ
ก็อย่างที่พูดไปนั่นแหละครับ
อืม
ก็อยากให้ได้เท่าเท่ากันแล้วก็คนที่ไม่เคยใช้ก็ลองมาใช้ดูครับเออจะได้รู้ว่ามันบางครั้งคนจนอย่างเราก็มีความหมายสำหรับเงินสองร้อยครับผม
อันนี้ไม่ได้เชียร์นะอันนี้พูดจากใจเลยใช่ไหม
อุ้ยผม <laughs> ไม่เชียร์ใครแล้วผม เออไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับสำหรับการให้ความช่วยเหลือในช่วงถัดไปนะพี่สมบัติครับ
ครับผม
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ก็เป็นหนึ่งเสียงนะฮะสำหรับผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เป็นตัวจริงนะครับ ใช้มาตั้งแต่ปี หกสิบ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ คือเงินมันอาจจะไม่ได้มากมาย แต่ว่ามันทำให้คนที่มีรายได้น้อยจริงๆเนี่ยเขาได้รับประโยชน์นะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาประมาณสัก สิบเอ็ด ล้านกว่าคนตอนนี้ขยับขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่ม แล้วก็จะมีมาตรการเรื่องของการคัดนะครับ ว่าใครควรได้รับไม่ควรได้รับนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็จริงๆมีเงินอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าอยากได้สิทธิ์ก็เข้ามาอันนี้รัฐก็ไม่ให้นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้นะฮะอยากจะให้ผู้ที่มีรายได้น้อยจริงๆนะครับเขาได้รับประโยชน์นะครับ ก็ย้ำเตือนนะฮะสำหรับเรื่องของการให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้มีรายได้น้อยโดยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เดิมเนี่ยนะครับสำหรับช่วยในการค่าครองชีพนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะมีเรื่องของการส่งเสริมให้มีงานทำการฝึกทักษะอาชีพ และก็การได้รับเงินทุนสนับสนุน อันนี้เป็นโครงการที่รัฐพยายามทำนะครับ เพราะว่าผลสำรวจออกมานะคุณผู้ชม แก้โดยวิธีนี้นะครับ ปรากฏว่าปีหกสามปีหกสี่นะครับ ผู้ที่ยากจนลดลง อันนี้แก้ได้จริงนะครับ คือรัฐให้เงินไป ให้โครงการไปนะครับ แต่ว่าไม่ใช่รัฐอย่างเดียว คนที่ได้รับโครงการก็ต้องไปช่วยเหลือตัวเองด้วย มันถึงจะประสบความสำเร็จ ถ้ามัวรอให้รัฐไปทำอย่างเดียวเนี่ย ยังไงก็แก้ไม่สำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นรัฐช่วยแล้วคนที่ได้รับความช่วยเหลือต้องช่วยตัวเองได้ ยังไงก็แก้ปัญหาความยากจนในประเทศไทยสำเร็จต่อไปให้เกียรติวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ